สวัสดีครับ จากร้าน ที-โฟนฟิกเซอร์วิสกาญจนบุรีนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนจอ Huawei Nova วาย เจ็ดสิบ จอแตก จอแตกข้างในนะครับ ภาพไม่ขึ้น อันดับแรกก็ถอดซิมออกก่อน เราก็เอาตัวฝาหลังออกนะครับ รุ่นนี้หาเรื่องบางนะฮะ แล้วก็พลาสติก พลาสติกใสแบบนี้นะครับ พอเราแงะขึ้นมาได้ก็สอดเข้าไป ถ้าเกิดมันเหนียวมากก็ใช้น้ำยาลอกกาวนะครับ ใส่เข้าไป ใครไม่มีน้ำยาก็ ใช้ไดร์นะครับ เป่าให้ร้อนๆ ให้อุ่นๆนะฮะ ให้กาวละลายนิดๆ แล้วก็รูดไปได้เลยนะครับ เครื่องนี้เคยเปลี่ยนจอมาแล้วก็จะออกง่าย เครื่องไม่เคยเปลี่ยนจอก็จะออกยากกว่านี้นะครับ ต้องเอาตัวฝาหลังออกก่อนถึงจะถอดน็อตได้นะครับ มีน็อตข้างบนอีกตัวนะครับ แล้วก็มีน็อตข้างในนะครับอีกสองตัว ต้องเอาเลนส์กล้องขึ้นมาก่อนนะครับถึงจะเห็นน็อตนะฮะ ใช้เหล็กบางๆนะครับงัดตัวเคสกลางให้ออกมานะครับ ออกมานิดหนึ่งเราก็ใช้เล็บได้เลยนะครับ ระวังแพรสแกนนิ้วนะครับ เอาแพรสแกนนิ้วออกก่อน แล้วก็แบตเตอรี่ออก ก็ดึงแบตเตอรี่ออกออกนะครับ แล้วก็แพรจอออก แล้วก็เหล็กบางๆนะครับ ตัวที่เรางัดฝาหลังนะครับ ซอเข้าไปแล้วก็ค่อยง้าง อันนี้คือมันเปลี่ยนจอแล้วก็ง่ายแต่ไม่เปลี่ยนจอก็จะยากกว่านี้ครับจะเหนียวกว่านี้กาว แล้วก็เหล็กบางๆนะครับค่อยๆงัด จอแตกแล้วเราก็ดึงดึงได้เลยนะครับ นะครับเรียบร้อยนะครับ จอออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บกาวกันนะครับ ต้องเก็บให้เกลี้ยงนะครับ เดี๋ยวลงจอใหม่เข้าไปมันจะไม่สนิทนะครับ อ่า เก็บให้สะอาดนะครับ พอเก็บเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองจอกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองจอ ลองจอใหม่แล้วใช้ได้ปกติ อันนี้เดี๋ยวเรามาติดกาวที่ตัวเคสกลางกันนะครับ ติดให้พอดีขอบจอนะครับ ไม่ต้องให้กาวเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดเยอะเราก็เอาออกนะครับ เช็ดคราบกาวที่เกินออก เกินมาออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวแพรจอนะครับ ใส่ข้างล่างนะครับ ให้เข้ามุมก่อน เข้ามุมดีแล้วนะครับ เราก็เช็ดคราบกาวออกนะครับ อย่าปล่อยให้แห้งนะครับ เช็ดก่อนที่กาวจะแห้ง ถ้าเกิดกาวแห้งแล้วจะเช็ดออกลำบากนะครับ ดูนะครับ ให้เข้ามุมทั้งสี่มุมนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ใส่แพรจอได้เลย จอทุกครั้งต้องลองก่อนประกอบนะครับ ใส่แบตเตอรี่ อย่าให้มีอะไรอยู่ข้างหลังตัว ตัวหลังตัวแบตตรงนี้นะครับ ไม่งั้นจะหนุนจอนะครับ ทำให้จอด่างได้นะครับ ใส่ตัวเคสกลางนะครับ ใส่เสร็จก็เช็คตรงสวิตช์นะครับ ว่ากดได้หรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวแพรสแกนนิ้วนะครับ ซ็อกเก็ตมานะ เสร็จแล้วก็ไล่ใส่น็อตนะครับ จะมีน็อตอยู่ ข้างหลังเลนส์กล้องอยู่สองตัวนะครับ แล้วก็ใส่ฝาครอบ เลนส์กล้องนะครับ ครับ แล้วก็ติดฝาหลังนะครับ อันนี้ฝาหลังมีกาวอยู่แล้วนะครับ กาวยังใช้ได้นะครับ เราก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่ถ้าเกิดกาวมันหมดอายุหรือว่า ไม่อยู่แล้วเราก็ต้องติดกาวใหม่นะครับ ตัวฝาหลัง ก็มือรูดนิดนึงนะครับ เสร็จเราก็เอาผ้า เช็ดนะครับ จะได้ลงขอบนะครับ เดี๋ยวเรามาลองจอก่อนนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราต้องใช้เทปพันจอพันทิ้งไว้สักสองชั่วโมง ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้ยางนะครับ มัดสักสี่ห้าเส้น มัดทิ้งไว้สองชั่วโมงเหมือนกัน รอให้กาวแห้งแล้วค่อยเอาออก ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจตามคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับ ลองจอนะครับ โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ สัมผัสได้ปกติ เปลี่ยนจอ Huawei วาย เจ็ดสิบ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ